ประมาณสักสองสามครั้งดิเราจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้ว
เออเออเออ
เออมันจะเริ่มมีทักษะการเอาตัวรอดจากความผิดหวังแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่าสิ่งหนึ่งก็คือเราอย่าไปต่อต้านมันแล้วกัน
อืมอืมอืม
เออให้มันซึมซับกับมันไป แล้วก็แค่บอกตัวเองว่าเออมันอยู่กับเราไม่นานหรอก
อืม
ก็เหมือนที่คำท่านท่านในศาสนาบอกเหมือนกัน
อ่ะ
ไม่ว่าจะสู้กันในแง่ของ
คอมเมนต์เข้ามา
ของความผิดหวังแบบที่เป็นเขาเรียกอะไรนะระยะเฉียบพลันเนี่ย
อ่าเพราะว่าต้องฮิวใจฮิวใจกับความรู้สึก
อ่า อ่า
ผิดหวังอย่างไรในทุกๆเรื่อง
เพราะเพราะคำถามคือเขาอยากจะฮีลใจไง
อ่า
ฮีลใจอันแรกคือถ้าคุณอยากจะฮีลใจ ก็คือการ มันเกิดบาดแผลเกิดขึ้น
อืมอืมอืม
อ่าใจเราเกิดบาดแผลเกิดขึ้นเราก็ต้องซ่อมใจ